สวัสดีค่ะนักเรียนป .สอง ทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะมาเรียนเรื่องที่สองนะคะ ชีวิตของพืชนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนอยู่ในหนังสือเรียนในหน้าที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ พอเราเรียนในหนังสือเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็
วันหนึ่ง ขณะที่เมล็ดพืชน้อย ซึ่งอยู่ในผลกำลังนอนหลับอย่างมีความสุข ก็ตกใจตื่น เพราะผลหลุดจากต้นกระแทกพื้นจนผลแตก เมล็ดจึงกระเด็นออกจากผลไปตกบนพื้นดิน เมล็ดรู้สึกร้อน เพราะพื้นดินแห้งมาก และคิดว่าเมื่อใดฝนจะตก ทันใดนั้นมีฝูงมดเดินผ่านมาใกล้เมล็ด และคุยกันเสียงดังว่า
เดินเร็วๆเข้า ฝนจะตกแล้ว
ใช่ๆ เราต้องรีบหาอาหารตอนที่ยังมีแสงสว่างและฝนยังไม่ตก
เมล็ดรู้สึกดีใจมาก
ฝนจะตกแล้วหรือ
วันต่อมาฝนตกทำให้ดินชื้น และในดินมีอากาศพอเหมาะ เมล็ดรู้สึกสดชื่น แล้วอุทานว่า
โอ้ ต้นอ่อนของฉันจะงอกออกจากเมล็ดแล้วล่ะ
ต่อมาไม่นานเมล็ดเริ่มงอก โดยเมล็ดค่อยๆพอง เปลือกหุ้มเมล็ดปริออก และมีรากสีขาวโผล่หรืองอกออกจากเมล็ด แล้วเจริญเติบโตลงไปในดิน ส่วนยอดอ่อนพร้อมใบเลี้ยงเจริญเติบโตโผล่ขึ้นพ้นดิน เมื่อเวลาผ่านไป รากยาวลึกลงไปในดินมากขึ้น ส่วนยอดก็สูงขึ้น ขณะที่ใบเลี้ยงลีบเล็กลง ใบแท้กางออกเต็มที่ จากที่เป็นต้นอ่อนอยู่ในเมล็ด ตอนนี้กลายเป็นต้นกล้า หรือต้นพืชขนาดเล็กที่เพิ่งงอกจากเมล็ด เมื่อต้นกล้าได้รับแสงแดด ก็คิดว่าวันหนึ่งตัวเองต้องเจริญเติบโตเป็นต้นขนาดใหญ่ เหมือนต้นที่อยู่ใกล้ๆได้อย่างแน่นอน แต่ก็สงสัยว่ามีสิ่งใดบ้างที่ช่วยในการเจริญเติบโต และในการเจริญเติบโตจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอีกบ้าง
เอ๊ะเด็กๆคิดว่าสิ่งที่จำเป็นต่อการงอกของเมล็ดของพืชเนี่ยมีอะไร เมื่อกี้นี้อ่านไปแล้วนะคะ สิ่งที่จำเป็นต่อการงอกของเมล็ดพืช <coughs> มีอะไรบ้างคะ
เราเรียนรู้ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชก็คือน้ำและแสง วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่านอกจากทั้งสองอย่างนั้นแล้ว ปัจจัยอย่างอื่นจะมีอะไรอีกบ้าง วันนี้พ่อและพลอยก็ยังคงนั่งคุยกันถึงเรื่องปัจจัยที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตกันอยู่ในห้องนั่งเล่นที่บ้าน เราตามไปดูกันค่ะ
พ่อคะ นอกจากน้ำและแสงแล้ว ยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่จะทำให้ต้นถั่วโตได้
นอกจากน้ำและแสงที่เป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชแล้ว พืชยังต้องการอาหารและอากาศเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตอีกด้วยนะลูก เรามาเริ่มดูกันที่อาหารกันก่อนเลย อาหารของพืชคือน้ำตาลที่เกิดขึ้นในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่พืชใช้ทั้งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนธาตุอาหารในดินที่พืชดูดขึ้นไปทางราก เพื่อใช้ในการสร้างใบ ดอกและผล เหมือนกันลูก พืชหายใจโดยการใช้แก๊สออกซิเจนและคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เช่นเดียวกันกับคนและสัตว์ แต่ในดินนั้นไม่ได้มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อพืชครบทุกชนิดนะลูก เราควรใส่อาหารเสริมให้กับพืชด้วย
อาหารเสริมของพืช มันคืออะไรเหรอคะพ่อ
ปุ๋ยยังไงล่ะลูก ปุ๋ยโดยทั่วไปแบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆ ก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยอนินทรีย์จ้า ปุ๋ยอินทรีย์คือ ปุ๋ยที่ได้จากสิ่งมีชีวิต ได้แก่ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก และปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยคอกคือปุ๋ยที่ได้จากมูลสัตว์จากฟาร์ม ในมูลสัตว์จะมีไนโตรเจนมาก มีฟอสฟอรัสน้อย ในระยะแรก แต่แร่ธาตุเหล่านั้นจะถูกสะสมลงในดิน มูลสัตว์จะช่วยในการปรับปรุงดินและโครงสร้างของดินให้ดีขึ้น ปุ๋ยหมักคือ ปุ๋ยที่ได้จากการนำเศษซากพืช มูลสัตว์ และขยะมูลฝอยตามบ้านเรือนมาหมักรวมกัน ปุ๋ยพืชสดเป็นปุ๋ยที่ได้จากการไถกลบต้น ใบ และส่วนต่างๆของพืช โดยเฉพาะพืชตระกูลถั่วนะลูก เพราะพืชตระกูลถั่วนี้จะให้ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชสูงมากจ้า ปุ๋ยอนินทรีย์คือปุ๋ยที่ได้จากการสังเคราะห์เคมี บางครั้งเรียกปุ๋ยชนิดนี้ว่าปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์ ในปุ๋ยจะมีธาตุอาหารหลักอยู่สามธาตุก็คือไนโตรเจน สัญลักษณ์ก็คือ N ฟอสฟอรัส สัญลักษณ์ก็คือ P โพแทสเซียม สัญลักษณ์ก็คือ K ซึ่งทั้งสามชนิดนี้เป็นธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการ และดินมักจะมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของพืช เราจึงต้องเติมให้แก่พืชด้วยการใส่ปุ๋ย
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆทราบไหมคะว่า ดินที่เหมาะในการปลูกพืช มักจะมีสารสีดำที่เกิดจากการเน่าเปื่อยผุพังของซากพืช ซากสัตว์ เราเรียกสารสีดำที่อยู่ในดินนี้ว่าฮิวมัสค่ะ ฮิวมัสนี้จะทำให้ดินร่วนซุย มีรูพรุนให้น้ำและอากาศผ่านได้ ดินที่มีฮิวมัสมาก จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีค่ะ
แล้วนอกจากแร่ธาตุแล้ว พืชยังต้องการอะไรอีกเหรอคะพ่อ
อากาศยังไงล่ะลูก พืชต้องการอากาศในการสร้างอาหารและหายใจนะลูก ในส่วนของการสร้างอาหาร ขณะที่พืชสร้างอาหาร พืชจะคายแก๊สออกซิเจนออกมาให้คนและสัตว์หายใจ ส่วนพืชก็จะหายใจเช่นเดียวกับคนและสัตว์เหมือนกัน คือหายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้าและคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออก
ช่วงนี้ชี้แนะ
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สที่ได้จากการหายใจของสิ่งมีชีวิต หรือการเผาไหม้ของวัตถุต่างๆ ต้นไม้จะดูดเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี้เข้าไปใช้ในการสร้างอาหาร แล้วคายแก๊สออกซิเจนออกมา เพื่อให้สิ่งมีชีวิตใช้หายใจ
พ่อคะ หนูเห็นคุณครูที่เขาสอนวิชาเกษตร เขาทดลองปลูกผักแบบใหม่ด้วยค่ะ
แล้วเขาปลูกแบบไหนล่ะลูก
หนูเห็นเขาปลูกลงช่องเล็กๆ เป็นแถวเรียงกันค่ะ
อ๋อ เขาเรียกว่าการปลูกพืชในสารละลายจ้ะ พ่อเพิ่งได้วิดีโอมาจากเกษตรจังหวัด เรามาดูพร้อมกันเลยดีไหมลูก
ดีค่ะ การปลูกพืชในสารละลายเป็นการปลูกพืชแบบใหม่ที่ไม่ใช้ดิน แต่จะใช้น้ำที่มีอาหารของพืชละลายอยู่ ข้อดีของการปลูกพืชในสารละลายนี้มีดังนี้นะคะน้องๆ
สามารถปลูกได้แม้จะไม่มีพื้นที่ปลูกพืช เช่น ตึกแถว ทาวน์เฮาส์ หอพัก เป็นต้น
การปลูกพืชในสารละลายนี้สามารถปลูกได้ทุกฤดูและทุกสภาพอากาศ ส่วนข้อจำกัดของการปลูกพืชในสารละลายมีดังนี้ค่ะ เนื่องจากการปลูกพืชในสารละลายจะต้องใช้เงินลงทุนสูงในการปลูกครั้งแรก ผู้ที่ปลูกจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปลูกพืชวิธีแบบนี้เป็นอย่างดี เพราะการปลูกพืชในสารละลายนั้นมีโอกาสเกิดโรคที่มากับน้ำได้ง่าย และเมื่อเกิดแล้วจะยากต่อการควบคุม เพราะพืชมีการใช้สารละลายจากแหล่งเดียวกัน เชื้อโรคอาจระบาดได้ในระยะเวลาอันสั้น
เข้าใจแล้วใช่ไหมลูก ว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้พืชเจริญเติบโต
เข้าใจแล้วค่ะ พืชต้องการน้ำ อาหารหรือแร่ธาตุ อากาศ และแสงที่เป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตค่ะ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
พืชจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหารของพืช เมื่อสิ่งมีชีวิตในที่นี้ได้แก่คน และสัตว์หายใจออกมา จะคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วย พืชจะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี้เข้าไปในกระบวนการสร้างอาหารของพืช
การปลูกพืชในสารละลายเป็นการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน แต่เป็นการปลูกพืชในสารละลายธาตุอาหารเป็นการทดแทน
ปุ๋ยคอก คือปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้จากมูลสัตว์
พืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการหายใจ
ฮิวมัส คือแร่ธาตุที่อยู่ในดิน ได้จากซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้ว สลายผสมกันอยู่ในดินชั้นบน เป็นแร่ธาตุที่ทำให้พืชเจริญเติบโต เรียนจบแล้ว อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะน้องๆ
พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ